ข้อคิดดีๆของวันนี้ค่ะ คิดมากจะเครียดคิดน้อยจะโง่คิดฟุ้งซ่านจะบ้า คิดนอกใจเตรียมตัวตายได้เลย
ดับเบิลยู ซี ดี Diana.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วมาตามนัดเวลาเดิมข้อคิดดีๆของวันนี้ค่ะ ฟังก่อนฟังแล้วชวนให้คิดนะคะ ข้อคิดวันนี้คือหนึ่งคิดมากจะเครียดสองคิดน้อยจะโง่สามคิดไปเองจะเจ็บสี่คิดลึกจะทะลึ่งนะคะห้าคิดถึงจะทรมานนะคะหกคิดฟุ้งซ่านจะบ้า เจ็ดคิดไปเองจะว้าวุ่นแปดคิดวิตกจะเสียจริตเก้าคิดผิดจะเสียใจสิบคิดในใจใครจะไปรู้นะคะสิบเอ็ดคิดนอกใจเตรียมตัวตายได้เลย เย้ ทันไหม ทันไหมเอาอีกรอบไหมเอาอีกรอบไหมเอาอีกรอบไหมนะฮะ ข้อคิดสำหรับวันนี้พร้อมไหม พร้อมไหมหนึ่งคิดมากจะเครียดคิดน้อยจะโง่คิดไปเองจะเจ็บนะคะข้อสี่คิดลึกก็จะทะลึ่งไปนะคะข้อห้าคิดถึงจะทรมานข้อหกคิดฟุ้งซ่านจะบ้านะคะเจ็ดคิดไม่ตกนะคะจะว้าวุ่นแปดคิดวิตกจะเสียจริตนะคะเก้าคิดผิดก็จะเสียใจนะคะสิบคิดในใจใครจะรู้สิบเอ็ดคิดนอกใจเตรียมตัวตายได้เลย เย้